จริงดีแล้วครับผมอยากเจอบ่อยๆครับอ๋อฉีฉีต่อขึ้นเลยนะเขาทิดงเราไปแล้วผมแพ้อาหารทะเลอ่ะอุ้ยเหมือนกันเลยใจก็แพ้อาหารทะเลจริงเหรอเขาล่ะเออเดี๋ยวมันก็ขึ้นเป็นตุ่มๆตุ่มๆแบบอาหารทะเลที่ชื่อลีลีอะไรนะเฮ้ยมีแต่คนแพ้อาหารทะเลตายเรื่องรสชาติเอาไปปุ๊บๆน่ารักไหมเป็นยังไงบ้างครับเพราะว่าพี่ต้องเขาให้สัมภาษณ์กันว่า ทำไมถึงมันเกิดอะไรขึ้นที่เราโดนแอคชั่นอย่างนี้แสดงทำไมถึงแบบอยากออกมาปกป้องคือเราอยู่กับเขามานานเรารู้ว่าเขาอะรู้สึกยังไงแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เขาด้วยมันคือหลายๆอย่างที่ที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าทําไมยังผมผมไม่ไม่ได้ไม่ได้จ้าชักการเขามีสิทธิ์ที่จะคิดได้แต่ผมแค่รู้สึกว่าการที่เขาคิดแล้วมาทําให้คนอื่นต้องเป็นทุกข์เนี่ยผมว่าไม่ควรทาผมรู้สึกว่ามันควรจะเก็บไว้แล้วก็ เก็บไว้ในใจแล้วก็อย่าทําร้ายกันเลยอะไรเงี้ยครับดีกว่าเพราะว่าผมรู้สึกว่าทุกวันนี้ครับมันเป็นยุคของการทุกคนรักตัวเองผมว่าเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำการที่คนหนึ่งได้รักตัวเองแล้วก็ได้ทําในสิ่งที่ทําให้ตัวเองรู้สึกมั่นใจหรือตัวเองแบบรู้สึกดูดีขึ้นนั่นแหละครับมันเป็นสิ่งที่ไม่มีอะไรเสียหายเลยแค่รู้สึกว่าถ้าไม่ชอบไม่ต้องพิมพ์อะไรใช่ไพี่ตูากะแจกในแน่ลบอ้วยแต่ข้างในมีฟิลแบบต่าเลยอยากจะ้ฟิล์แบบเดียวชั่นกับตัวเองเราอยู่กั เราเรารู้สึกเราไม่อยากเขาเป็นหนึ่งคนที่ผมรักมากๆแล้วผมไม่อยากให้เขามาเสียใจผมรู้สึกว่าการที่ผมพีมารลอกไปผมรู้สึกว่าผมได้พูดแล้วผมรู้สึกสบายใจแล้วอย่างน้อยผมไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ผมทำไปจะทําให้เขารู้สึกดีขึ้นบ้างไหมแต่ผมรู้สึกว่า อย่างน้อยผมไม่ปกป้องเขาเป็นความรู้สึกที่ผมก็รู้สึกดีด้วยเหมือนกันตอนที่หลูกคีมีภาษากันป้าไม่มไม่รู้เรื่องเลยเขาไม่รู้เรื่องเพราะว่าเซลาเซล่าอาดูเขาไปเห็นคอมเมนต์เห็นแบบในโซเชียลเองใช่ไหมด้วยแล้วผมทํางานด้วยกันด้วยแล้วผมรู้เลยว่าความรู้สึกของเขาเป็นแบบไหนเราอยู่ด้วยกันทุกวันเราเลยรู้ว่าออพี่อูเ๋เขาเขา,เขารู้สึกแย่แล้วผมรู้สึกว่าลึกๆแล้วเขาต้องการการปกป้องเหมือนกันผมรู้สึกว่าผมอยากทำหน้าที่ตรงนี้ด้วยเห็นเต้าบอกว่าก่อนที่จะไปงสิ่งศกดิ์สิธิ์อะไร้ย่าง าปรึกษามีแบบคือเรารู้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยว่าเขาจะไปขอพรไม่ได้คือเอออะไรอย่างเงี้ยกินได้อันเนี้ยมาอะไรอย่างเงี้ยร่งศักดิ์สิทธ่งเลยหรอรู้หมดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับเขาชวนมาเขาชวนผมไปดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยใช่แบบเผื่อแบบเขาแบบเผื่อว่า เราจะเป็นแนวในการขอบอลบ้างให้เราอุ้ยแต่เขาต้อ์ขออะไรครับพระเจ้าประทานมาตั้งแต่เกิดคลอดออกมาก็ได้นี่เขาให้เรารู้สึกว่าไปไปดูแลไปดูแลแต่ว่าเราตอนนั้นเราเราชิวไม่ได้จริงๆเพราะฉะนั้นติดถ่ายซีรีส์ด้วยใช่ไม่เคยอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบอาจจะไปไม่ได้แต่ว่าเสียดายเหมือนกันเพราะผมก็อยากไปเหมือนกันแต่เขามีโทรมาขิงนะโทรมาขิงนี่รถที่อยู่ตรงแบบว่าแม่น้ําที่เราเคยมาถ่ายด้วยกันเลยอะไรอย่างงี้แล้วไปคนเดียวแล้วก็ปั่นจักรยานแล้วถึงเนี่ย ไปเดินเราต้องเดินเยอะเดินเยอะหน่อยเขาว่ากันว่ามันจะได้ช่วยน้องลดบวมไม่ใช่ผมก็ลุ้นนะเพราะว่าตอนนั้นแบตเขาจะหมดเขาจะชอบโทรมาเวลาแบตขาใกล้จะหมดแล้วเขาแบบตามหาพอวแบงแล้วตอนนั้นผมก็กาลังจะถ่ายเข้าซีนต่อแล้วก็เลยแบบเป็นห่วงว่าเออแล้วสรุปเขายังไงที่ชาร์จแบตได้หรือเปล่านะเราเาส่งมาให้ดูคนแรกเลยแบตต่อแบบอะไรอย่างเงี้ยไม่ส่งเลยครับ ก็ก็ขออเลยเป็นไงคือเราไปตัดผมมาอันแรกอันแรกเลยอันแรกเลยตั้งแตั้งแต่ตัดผมมาผมก็ไม่ถ่ายรูปอีกเลยใช่เพราะว่าเราเป็นคนหัวรีบอาจจะไม่เหมาะกับการดาวเพิงซึ่งตอนนั้นเรายังไม่รู้ร้อยเป็ว่าดาวเพิงมมจริงๆแล้วมันคืออะไรแล้วเป็นยังไงแล้ไปดาวเพิงที่ออริจินอลองใช้คือจีเกาหลี แล้วรู้เลยว่าน้ำยาเขาดีไงซึ่งมันดีมันดีทุกวันนี้กดเป็นเดือนกว่าจะคลายครับดีนะผมสะรูดทุกวันเลยครับแล้วเรียกานไหนที่เราไปขอพาอะไรนะครับเรียกยานไหนยานการน้ำคลินิกการน้ำคลินิกการน้ำคลินิกใช่การน้ำคลินิกเลยครับเราเป็น v i เ i t o r ในขณะที่เราไบพูดพันกันตาเทคนิคจังนะเราเห็นหน้าของที่เขาเรารู้สึกว่ามันมีความหลอกขึ้นติดตะกายไม่เหมือนที่เขาเหน่ง าหล่อนะผมว่าเขารู้เขาเป็นคนที่รู้ตัวเองมากเพราะเขาเป็นคนแบบว่าคอยแบบสังเกตตัวเองตลอดเวลาเพราะฉะนั yeah. ้นผมมั่นใจมากๆเลยว่าการที่เขาไปไปไปขอพรมังนี้กลับมาอย่างไรเหมือนเดิมมีแต่คนบอกผมหล่อเหมือนเดิมมันจะหล่อเหมือนเดิมยังไงหล่อขึ้นกว่าเดิมสิแค่เพิ่มเพิ่มได้อีกมุมหนึ่งแต่ก่อนที่ผมจะต้องยืนอย่างนี้เดี๋ยวีได้หมได้หมดเลยครับแต่มันก็ยังดูโคมงก็ยังเป็นเราอยู่ใช่ยังคมงยังเท่เหมือนเดิมเลยผมว่าดีใจที่เขาได้ไป เพราะว่าเพราะว่าความรู้สึกจริงๆอะคือเขาว่าเหมือนเขาว่ามีปัญหางช่วงกล้ามเนื้อตาตรงนี้ด้วยคือปัญหาหลักๆอ่ะไม่ใช่ตาตรงนี้แต่ว่าช่วกล้ามเนื้อตาที่แบบตรงนี้ด้วยผมมาสู้แสงไม่ได้กระพริบตาถี่แล้วก็คิ้วกระตุกไม่หยุดเลยเพราะว่าจะมีเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะมีอ่านร้วอันนึงปล่อยไปเดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจเลยคือช่วงเดือนที่แล้วเนาะเราถ่ายซีรีส์ด้วยถ่ายถ่ายงานพรีเซนเตอร์ด้วยแล้วก็มีแฟนมีตด้วยแล้วก็มีแฟนมีตกับเบนฟิฟ ที่มันต้องแบบถามตากับใช้ตาเยอะมากแล้วก็มันกลายเป็นว่าเราพักผ่อนน้อยแล้วผมไม่หาหมอมาเขาบอกถ้าสามวันเจ็วันไม่หายกลับมาหาอีกซึ่งจริงๆแล้วมันผ่านไปเป็นเดือน <S <S เป็นเดือนที่ผมไปแฟนมิตรแล้วแล้วคิวอ่ะมันกระตุกจนคนเห็นเลยเพราะมันว่ามันกระตุกเนี <S 1> <S 1> <S ่ยซึ่งเรารู้สึกว่าไม่ได้แล้วต้องพักผ่อนทีนี้ถือโอกาสพักผ่อนมันก็เลยถือโอกาสอะไรหลายๆอย่างหลายอย่างเลยเพราะเดี๋ยวมันก็ปีหน้าก็คงไม่คิดว่าจะมีเวลาไปพัก ใช่เลยทีเดียวให้จบถ้าหลายคนเขเข้าใจว่าเราไม่ทำเพราะสาเหตอันนี้อะไรเงี้ยเราได้มีการพูดคุยกับเจ้าบองว่าไม่ทำมาเพราะว่ามันมีปัญหาของเงอยู่ผมว่าแฟนขับรู้อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นมันเป็นช่วงที่แบบเราเราต้องพักบ่อยคือแต่ก่อนเราลุยงานอย่างเป็นคนแรกอ่ะเราเราไม,ไม่ไม่หยุดเลยอ่ะแต่นี้มันกลายเป็นว่าเราต้องต้องพักบ้างต้องหยุดบ้างเพราะว่ามันไม่ไหวจริงๆมันกลายเป็นว่าผมกลัวว่ามันจะไปโดนเส้นประสาทเราหรือเปล่าไม่รู้อ่ะเพราะว่ามันมันเป็นเรื่องแถวนี้มันน่ากลัวพี่ ก็เยขอบคุณนอมม้องเขาเลยครับที่ออกมาปกป้อง,งแทนเราเป็นเพื่อัแทนเราอะไรผมรับพิเศษอยู่แล้วรับพิเศษอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆอะ่ะมันไม่ใช่แค่เบื้องหน้าหรอกเบื้องหลังเขาคุยกับเราแล้วเขาเป็นคนที่คืบบอผมเป็นคนที่มีอะไรไม่ค่อยไม่ค่อยออกมาบอกใครอะ่ะเพราะว่ามันแบบไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นคนที่เก็บแบบเข้าใจไหมแต่ว่าเขาจะเป็นคนที่รับรู้ได้แล้วเรารู้สึกว่าเขารู้แล้วด้วยนะเขาทําให้เราคลายแล้วด้วยแต่เขาก็ยังไปพิมพ์อะไรแบบนั้นอีกซึ่งแบบเออก็รู้สึกขอบคุณ ไ่อยใช่ไหมครับไม่น,อน้อยมันมันถามว่ามันผมมาเข้าใจเห mm hmm. มือนที่ผมบอกไปว่าเขาสามารถที่แล้วว่าคนไม่เคยเห็นหน้า mm hmm. ผมเห็นรูปหล่อๆแล้วก็ไปเห็นวันนั้นเนาะที่มันมันบวม uh huh. คนมันก็จะต้องคิดอยู่แล้วว่าเอ้ยทำทำไมหน้าเก่าดีอยู่แล้วซึ่งผมว่ามันเป็นความหวังดีของเขานะซึ่งเขาาจะไม่ได้เข้าใจ mm hmm. แต่วันนี้ถ้าถ้าเห็นแล้วถ้าถ้าอยากถ้าอยากดูอะไรก็สามารถติดต่อได้ mm hmm. ตัวอารับทำหน้านะครับไม่ใช่หรอบริษัทใหม่หเป็นบริษัทใหม่แล้วแซวเล่นแซวเล่น ีนะขอบคุณค่ะขอบคุณรับคาเขาขอบคุณค่ะคู่กันนั้คันพายลมพายเติมโอเคตอนนี้นะอนนี้นะโอเคอ่เขบอข